สวัสดีครับ พวกเราวงประสานเสียงจากโรงเรียนวัดสันตยาราม วิมลธรรมกิจอุปถัมภ์ขอนำเสนอสองบทเพลง บทเพลงที่หนึ่งไม่เคย บทเพลงที่สองขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์พรปีใหม่ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคยจะลืม บนพื้นหญ้า โลหิตของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์และคำอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียง ภาคเพียรทำแต่ความดี สั่งสอนมา70 ปีไม่เคยเหนื่อย แต่แล้วข้อความจากฟ้า บอกว่าถึงเวลา ให้จะต้องส่งกลับหมดแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย